รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ผมก็ เด่นๆเลยก็จะของผมก็จะเป็นส่วนสูงอะครับ แล้วก็ มีเสียงแตกขึ้นมาช่วงอายุ12ขึ้นมาครับ ก็ ร่างกายก็จะมีกล้ามเนื้อ ก็อาจจะแบบ การเกิดจากการออกกำลังกายอะไรบ่อยๆอย่างเงี้ยครับ ครับผม
ทางด้านร่างกายนะครับ ร่างกายของวัยรุ่นนะครับ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น โดยเฉพาะทางด้านกล้ามเนื้อครับผม จะเห็นได้ว่าตอนเด็กเนี่ยเราไม่ค่อยมี กล้ามเนื้อมากเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าเวลาโตขึ้นกล้ามเนื้อก็จะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ดูอย่างนี้ครับนี่นี่นี่ครับนี่ครับผมนี่ครับครับผม ก็แบบว่าจะมีขนขึ้นขนรักแร้อย่างเงี้ยครับขนอะไรตามตัวครับผม แล้วก็ ไอของผู้ชายใหญ่ขึ้นนะครับตามอายุครับผมครับ
พวกผาย ไหล่ผึ่งหน้าตึงอกตั้งเลยครับแล้วก็อาจจะมีพวกส่วนสูง แขนขายาวขึ้นอะไรประมาณเนี้ยครับมีหนวดเครา ครับ
เป็นเรื่องปกติเออคนเราก็ ช่วงวัยรุ่นเป็นช่วงที่พัฒนาร่างกายได้ สูงที่สุด อ่าประมาณ20ก็จะเริ่ม20หน่อยๆก็จะหมด ครับนั่นแหละก็มีช่วงนี้เป็นช่วงที่สูงเร็ว กินเยอะ อ้วนเร็วผอมเร็วเออคือมีขึ้นมีลงน้ำหนักอะ
การพัฒนาทางด้านจิตใจครับวัยรุ่นสมัยนี้นะครับผม จิตใจก็คือทางด้านอารมณ์มากกว่าครับ อารมณ์ของวัยรุ่นนะครับก็จะมีอารมณ์โกรธครับหงุดหงิดง่ายครับผมแล้วก็เกิดอารมณ์แบบว่าย้ำคิดย้ำทำครับส่วนมากทำอะไรไปไม่ค่อยคิดครับ
จิตใจก็ น่าจะเกี่ยวการชอบผู้หญิงมั้งครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะมีอารมณ์ชอบผู้หญิง หงุดหงิดง่ายหรือบางทีอาจจะแบบ คิดว่า โมโหรู้สึกโมโหเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเมื่อแบบเพื่อนมาเซ้าซี้กวนๆ
วัยรุ่นเนี่ยก็จะเป็นวัยที่มีอารมณ์รุนแรงมากเลยส่วนมากก็จะตีต่อยกันอะไรครับ แล้วก็อาจจะมีอารมณ์เกี่ยวกับพวกอารมณ์ศิลปินดนตรี กีฬาอะไรครับ เยอะแยะหมดเลยครับในส่วนของวัยรุ่น
วัยรุ่นก็ช่วงกำลังหัวเลี้ยวหัวต่อ อารมณ์ร้อน
มีพวกเกี่ยวกับ Social Network เข้ามาครับ ก็จะมีการเล่น Facebook LINE อะไรครับในการติดต่อสื่อสารกัน มันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงไปมากครับ เพราะว่า แต่ก่อนผมก็ไม่เคยเล่นแต่นี้ก็ การเปลี่ยนแปลงนั้นก็เข้ามาถึงตัวผมผมก็เลยต้องมาเล่นเกี่ยวกับเฟซบุ๊กต่างๆ
สังคมของวัยรุ่นในปัจจุบันครับก็คือสังคมในปัจจุบันเนี้ย จะเป็นสังคมที่ เห็นวัตถุสำคัญกว่าครับ แล้วคือพวกวัยรุ่นก็จะมักจะมุ่งไปเน้นในด้านวัตถุมากกว่าครับ คือไม่ได้สำคัญว่าเฮ้ยอันนี้จะเป็นไงแต่ขอแบบเฮ้ยกูมีมือถือรุ่นนู้นมือถือรุ่นนี้อะไรอย่างงู้นอย่างเงี้ยคือจะเน้นในด้านวัตถุมากกว่าทางด้านจิตใจครับ แล้วสังคมปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่า โลกโลกาภิวัตน์ครับก็จะมีพวก Social Network วุ่นนู่นนี่นั่นวุ่นวายหมดครับผมก็ไม่ค่อยชอบ social เท่าไรอะไรครับ
เกี่ยวกับ trend ในการแต่งตัวครับ เรื่องเสื้อผ้าทรงผม หรือ แฟชั่นในการใส่ต่างๆ พวกกำไลอย่างเงี้ยครับสร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นแบบว่าแตกต่างกันตัวเองก็จะมีแบบบุคลิกเป็นของตัวเอง เอกลักษณ์ของตัวเองอะไรประมาณเนี้ย
วัยรุ่นเป็นช่วงที่ มีเพื่อนเยอะ ติดเพื่อน การ ออกเป็นช่วงที่ อยู่คนเดียวมาเรียนคนเดียวส่วนใหญ่จะไม่ได้อยู่กับครอบครัว จะติดเพื่อนมากเป็นพิเศษ จะ คิดถึงครอบครัวเมื่อเงินหมดเท่านั้น บางคนส่วนใหญ่